เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็พบกับช่องเบิร์ดบูมฟาร์มเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจเตรียมบ่อเพื่อลงปลาบิ๊กนะครับ ปีนี้เราโชคดีมากนะครับ ได้ปลาบิ๊กไวนะครับ ได้ต้นปีเลยนะครับ ต้นเดือนกุมภาเราก็ได้ลงปลาบิ๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง เตรียมบ่อโดยการหว่านปูนนะครับกำลังลายปูนอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ลายปูนอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขับรถลายปูนก่อนนะครับ ลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะหว่านปูนกัน เพื่อเตรียมบ่อนะครับ เตรียมบ่อไว้แห้งดีแล้วนะครับ ฉีดยาหญ้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็ต้องดำเนินการ เก็บก้นบ่ออีกทีนะครับ เพราะว่าไม่เกลี้ยงนะครับ ยังมีปลาหลงอยู่นะครับ โดยใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ สูบเอาน้ำที่ค้างออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่จับปลา ก้นบ่อที่ค้างกันให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้ไปกินลูกปลาชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ก็ปลาก้นบ่อก็เป็นปลารัสเซียนะครับ แต่ที่เราลงใหม่จะเป็นปลาบิ๊กนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมือหว่านปูนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดับเครื่องกันก่อน หว่านกันฝุ่น ฝุ่นขโมงเลยนะครับ ปีนี้เราก็โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่มีปลาบิ๊ก ลงตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ทุกทีจะเริ่มมีปลาบิ๊กกันก็ช่วงมีนาคม แต่ปีนี้ฟุกได้ เดือนกุมภาพันธ์ก็มีแล้วนะครับ เราก็เริ่มเตรียมบ่อกันเลย ทุกครั้งก่อนที่เราจะลงปลานะครับ เราก็ต้องกำจัดศัตรู วิดบ่อแห้งนะครับ จำกัดแมลงปลาที่ค้างจากบ่อ กำจัดหญ้า ทำให้เรียบร้อยนะครับ ลักษณะบ่อจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก่อนเอาน้ำเข้า เราก็จะ หว่านปูนปรับสภาพดิน ใส่ขี้ไก่เพื่อ ปรับ สภาพน้ำนะครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำเข้า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยปลานะครับ นี่นะครับหวายใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เที่ยวนี้เราลงสองบ่อนะครับ เราจะลงปลากันวันที่สามนะครับ ได้ปลาบิ๊กนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงทั้งหมดก็ ประมาณสามสิบสามวันนะครับ เราก็จะผ่านขึ้นมาขายกัน ฟาร์มเราก็เปิดให้รับจองนะครับ ท่านใดสนใจจองลูกปลาบิ๊กก็ ติดต่อมาได้ที่เบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ เรามีจำหน่ายแล้วนะครับ น่าจะช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับ สำหรับชุดนี้ ลงวันที่สามมีนาคม เออ ขอโทษครับ กรกฎาคมกุมภาพันธ์ ก็จะจับอีกทีก็ประมาณวันที่ห้ามีนาคม นี่เราหว่านเนียนสวยเลยนะครับ ปูน ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำเข้าแล้วก็ทิ้งไว้ ตอนเอาน้ำเข้าเสร็จเราก็ต้องกำจัดแมลงอีกทีนะครับ โดยใช้น้ำมันพืชนะครับ ผมจะใช้วิธีใช้น้ำมันพืช เอาทำท่อ พี วี ซี เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ กว้างเมตรคูณเมตร แล้วก็ใช้ไฟนีออนล่อ ที่เหนือผิวน้ำ ในกรอบ พี วี ซี นะครับ แล้วก็เทน้ำมันหมูลงไปนะครับ แมลงก็ จะเข้ามาเล่นไฟ แล้วก็ติดน้ำมันพืช ตายนะครับ แมลงก็แมลงที่มากับน้ำกับขี้ไก่ หรืออยู่ตามพื้นบ่อก็สำคัญนะครับ เพราะว่า จะเป็นศัตรู กับปลาโดยตรงนะครับ จะกัดปลาทำให้ปลาตายนะครับ อัตราการรอดเราก็จะน้อยลง นี่ หนูขับขับมอไซค์ไปได้เปล่า เอา เอาไอ้นั่นมาด้วยลองดูสวิงมาซ่อมแซมที่ต้องใช้สวิงช้อนปลาด้วย อ่าเปิดเลย นี่สำหรับนี่ข้างบ่อแล้วนะครับ ทำนาปังนะครับ เนื่องจาก ปีนี้ราคาข้าวสูงนะครับ แปดถึงเก้าพัน บาทต่อเกวียนนะครับ ทำให้ชาวนา ทำนาปังกันเยอะนะครับ ปีนี้ แต่ว่าก็ต้องลุ้นต่อไปว่า จะมีน้ำมาเพียงพอต่อการทำนา <coughs> โทษครับ มากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ โซนนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณสัก สองสามร้อยไร่นะครับ รอบบ่อเราเลย นี่หว่านใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สำเร็จไปแล้วนะครับ หนึ่งบ่อนะครับ หว่านกันได้สวยงามมากนะครับ ปลาต้องติดดีแน่นอนเลยนะครับ ดูความสวยงามของการหว่านปูนะครับ เนียนมากๆ ฝีมือของทีมงานเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ นี่กำลังหว่านอีกบ่อหนึ่งนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ฝุ่นคุ้งเลยครับ หว่านกันเนียนมากๆ เดี๋ยวพอเราหว่านเสร็จเราก็จะทิ้งระยะ ไว้ให้ปูนปรับสภาพหน้าดินสัก สองสามชั่วโมงนะครับ เราถึงจะเอาน้ำเข้านะครับ แล้วก็จะปล่อยปลากัน ก็จะไปเก็บปลาก้นบ่ออีกนิดหน่อยนะครับ มันจะมีตกค้างอยู่นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยเต็มทีแล้ว สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมช่องเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ สาระดีๆความรู้เกี่ยวกับ การทำฟาร์มปลาดุกนะครับ ลูกปลาดุกอนุบาลปลาดุกนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ